ร้านไปไสเนี่ย ไปไส
ไปเลาะเบิ่งลูกฮวก
เออไป ตามไปเบิ่งเฮาพี่น้อง โอ้ทางพุ่นนกดิพี่น้องนกขาวๆนก เขาเจ้าตันคุ้ยบ่ โอ้ น้ำไหลแล้วเนี่ย น้ำไหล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  โอ้โหโอ้โห น้องนก นกเข้าเจ้าขาวนะ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง มีอยู่บ่เนี่ย น้ำมันไหลแล้วเนาะ เขาว่าฝนตกน้ำมันไหลแล้วเขาว่า
ฝนก็แห้ง เดี๋ยวเอามาอย่างนี้นะ
บ่มีแล้ว <laughs> น้ำคลองเต็มหมดแล้วน้ำ มันเดินเข้ามาเอาเจาะเดี๋ยวนึงเนาะ ฝนมันตกแห้งละสองมื้อสามมื้อละ ฮ้อนขนาดแดดก็ได้ เนี่ยเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้องแต่กินน้ำนิดหน่อยเนาะฝนก็ตกลงมาแล้ว ฝนตกลงมาแล้วมันก็ไหลแล้วน้ำ
ใส่เจ้าที่
เออ เพิ่งทำบ่
มีฮอดกุ้ง
เออมันไหลแล้วเนาะ น้ำมันไหลแล้วก็ขึ้นไปทั่วแล้ว เสียด ลูกหวกลูกหยังก็ขึ้นไป น้ำให้หน้าน้ำให้หยังนะ มีอยู่บ่ยาย มีเจ้าอยู่บ่
ฮะ
มีให้เจ้าอยู่บ่ น้ำหลายปาน มีอะไรไหม บ่ต้องมายืนกัดรถมดแดงนี่ก็ได้ โอ้ ได้ปลา ปลาหยัง
ปลาซิว ปลานั่น
ปลาหยัง ปลาเข็งน้อยบ่
ปลาซิว ปลาขาวน้อย
ปลาดุก ปลาเข็ง หมกกำลังแซ่บๆ เลยซ้ำ
แต่ว่าอยู่พุทธพู้น อยากได้พวกปลาพวกเขียด
มดแดงได้แม่น กัดตีนนั่น แดงชาย มดแดงชาย เต็มเลย โอ้ย ชายตั้งไปหาเบิ่งเห็ดอยู่พุ้น ว่าสิพากันมาเบิ่งฮวกพี่น้อง คือยันบ่คือดอก น้ำมันหลาย น้องนี่ได้ไหม น้อง โอ้ ต้องเบิ่งว่ามันบ่อนบ่บ่อนบ่ ถ้าบ่บ่อนก็แสดงว่าบ่มี
มื้อนั้นน่ะเห็นเนาะตัวปลา บ่เห็นเนาะตัวเนี่ย
ตรงนี้ก็สิหายากแน่แล้ว น้ำมันหลาย
น้ำมันร่วง
น้ำมันเยอะแล้ว
หนึ่งทุ่งนาก็ไปทั่ว ตั้งเขาสิมาเอาปลาได้ เขาได้แบบนี้
บ่คือบ่น้อง ไม่คือ ไม่คือ แดดก็ฮ้อนโพดโพ โม่บักแตงพี่น้องเอ้ย จนหลังสิไหม้อยู่นะ นี่ก็น้ำหลาย แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่แบบ สอนปลาน้อยพี่น้อง สอนปลาน้อย โอ้ ต้องผีบ่อนหลายแม่ทั้ง
ได้แมงดาพร้อมน้อย น้อยแมงดาน้อย เอาแม่
แมงดาพี่น้อง โอ้ แมงดา แมงดาพี่น้อง
มันสิไปนะ
แมงดาพี่น้อง อันนี้มันปลาหยัง ปลากัดบ่
ปลามะ
ปลามัด ปลามัดเก็กบ่ เนี่ย กูบ้านเต็มนี่ ปลาบ่อน ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย แมงดา หอย
ปลามันไปทั่วทีปเบิดแล้ว
เออ มันนั่น น้ำมันหลายเนาะ น้ำมันหลาย มันบ่ได้อยู่ซุ่มกัน
ต้องเอาใส่น้ำ ลูกปลาด้วย
ปลาซิวเป็นตาหลายแท้ ลูกปลาอะไรสิ โอ้ สีแดงตรงเลยพี่น้อง ปลาดุก บ่น้ำใส่จักหน่อยนะ
ยังบ่ทันเอาใส่อยู่ น้ำใส่
ลูกปลาดุกน้อยเนาะ ใหญ่เติบแล้ว ใส่น้ำนี่ เสียงน้ำตก น้ำตก เสียงน้ำตก บ่ใส่หมวก
ฮะ
ป๊าด บ่ใส่หมวกจักคน ฮ้อนว่าซั่น
ก็ได้แมงดาเท่า
ได้แมงดาด้วย
แม่สอดน้ำเนี่ย
ลูกปลาดุก คันแม่นว่าน้ำบ่มาอยู่ทางขอนเนาะ
ถ้ามันขอนอยู่ทางได้ปลาน้อย
นี่น้ำมันหลายโพด
สวิงมันมีอันเดียวกัน
เอาไป ก็เอามา แม่จินดาไปบ้านอยู่นั่น ไปหาเขาก็เห็นเด็กน้อยเอาไปซ่อนเล่น ไปนอนกับแม่แล้วเขาก็ขึ้นไปทำคนเตี้ย
เมื่อกี้เคยเห็นสองอันอยู่ เพิ่นยืมไปบ่ โอ้ ยายบ่ใส่รองเท้าเจ้า น้ำ ล้างน้ำอันนี้เด้อ น้ำอิหยังก่อ
ยังบ่รู้ มันเลิกส่ำใดก็บ่รู้เนาะ
น้ำมันสร้างเด้อนี่นะ โอ้ บ่อนบุยบายบุยบาย มีฮอดสังกะสีบัดนี้ ตั้งเลย ระวังเด้อ โอ้ ส่ำนั้นบ่ มันจะเย็นดีแต่ว่า
ยังออกแต่บ่
มีอะไรไหม
ปูน้อยกับกุ้ง เอาทางนี้ครับ
โอ้ ผู้ใดมาปลูกตะไคร้ไว้นี่ มีตะไคร้อันหนึ่ง กอหนึ่งเลยอยู่หน้านี่ งามเนาะ
แต่ปูน้อยหลายๆ เอาไปตำแต่ตำบักหุ่ง อ้วนมาทางอ้วน ปูน้อยก็เอาไปตำบักหุ่งกันพ่อเด่น
มะละกอติ
ตามหาพ่อเด่นอยู่เดียวหาบ่เห็น <laughs> ปลาอย่างน้อยนี่
ปลาอะไร ปลาขาวบ่แม่ ปลาอะไร
ปลาดอกแก้ว
ปลาแก้ว กระปูหลายตัวเท่าเนาะ
แก้ว
กระปู กระปู กระปูน้อย กระปูน้อย เขียด
ไปจะหน้าบ่
เอา
ไปหมก
ไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
อ่ะ
เย็นบ่น้ำเนาะ
ฮะ
เย็นบ่น้ำ
เย็นอยู่ได้พ่อเด่นนี่
มันฮ้อน มันเป็นเล่นน้ำดีแท้ ฮ้อน ระวังสีบาดมือเด้อ มีแต่สังกะสีเก่า เพิ่นมาตันเฮ็ดหยัง บ่ให้ดินพังลงบ่
เพิ่นสูบน้ำเข้านา เพิ่นเฮ็ดลอดพื้นนะ
อ๋อ สังกะสีนี่เพิ่นตันไว้แต่บ่ให้ดินลงเนาะ
บ่เฮ็ดดินหนทางลงทาง
บ่ใส่หมวกจักคน ฮ้อนก็ดอก
ขึ้นมามัน ขึ้นมา
เดี๋ยวก็ปรุงจ้ะ
มีอะไรไหม ปลาน้อยตัวหนึ่ง โอ้ เจ้าย่านน้ำท่วมปานนั้นบ่ เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาเนาะ ไปเฮ็ดนางามแล้วนี่ ข้าวงามแล้ว
ไปหาหนองออกจอกตะหลุมโตนี่นะ ไปทางพุ้น อันนี้ซ่อน นี้ซ่อนฝั่งพุ้นได้หลายตัว เพิ่งปลามาเทิงกุ้ง
ได้ที่ใส่แมงอันนี้
ได้อยู่นี่
เอาโทรศัพท์
ได้อยู่ปากท่อ ปากท่อ ปากท่อ
เกือบเอาของไปใส่ละ
ห้อยไปดูรถ
ท่อนี่บ่
ได้ขาพับเจ้ามันคือยุบแล้ว
ฮะ
ขาพับคือเป็นยุบๆ ว่าแต่กี้มันคือไข่เอาหล่อ มันเป็นยุบๆ แล้วเนี่ย
กินยานี่แหละ บ่กินหลาย
หาแมงดาอีกบ่ <laughs> มันมีคู่มันบ่
แม่น
น้ำมันหลายโพด มันเอายาก
ไปเอาหม่องพุ้น หม่องพุ้น
น้ำบ่หลายใครอยู่
หม่องพาพ่อเด่นไปเอาได้แมงเนี่ย ได้หลาย
เออ
มันมีเลาะคลอง
พาพระเอกกับนางเอกมาชมวิว ชมวิวเดือนหงาย แดดฮ้อนว่าซั่น
เหงื่อแตกครับ
พาพ่อเด่นมาเล่น
เดี๋ยวเดือนหงาย บ่กล้องแน่ เดี๋ยวบ่จะดีดหลาย
เดี๋ยวเพิ่งหยังเพิ่งถ่าย
คันเหลียวเบิ่งกล้องนี่บ่แม่นยายจันลา เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่า เขาเจ้า
นั่น
ยาย
ตอนแล้วบ่
ซ่อนแล้วมันบ่มี
เขาเจ้าว่าถ้านั่งกินข้าวบ่คุกบ่สั้นหัวเข่าบ่แม่นยายจันลา ก็ซั่น คันบ่สั้นหัวเข่านี่เป็นตัวปลอมว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นอยู่ ตัวจริงต้องสั้นหัวเข่า ได้กินข้าว
นั่นแหละ
ฉายาเพิ่นเด้อพี่น้อง
เพิ่นสอนแล้ว
ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน แดดฮ้อน
เหงื่อแตกเพิ่น
เหงื่อแตกเบิดล่ะ ใส่เสื้อหนาๆ มาคือพ่อเด่นแฮงจัง
<laughs> โดดน้ำสงครามแล้วเนาะ
เออ เป็นตาเย็น น้ำสงคราม
พาพ่อเด่นไปทางสงครามบ่เฒ่า
โอ้ย น้ำสงครามหลายล่ะ ตั้งไปเห็นแล้ว เมื่อวาน
เอาคือตายอยู่
บ่ ไปเอาอันปลาอยู่ขอบ
บ่ น่ะ เอาไป
เถียงนาน่ะ
โอ้ย น้ำมันหลายล่ะเตี้ย
น้ำหลายเป็นตาย้าน
เถียงนาหม่องอันเฮาเอาต่อน่ะ
น้ำเป็นตาย้านขนาดเลย
โอ้
โอ้ย ไปนี้ก็ว่านี่ ประตูน้ำเรียก
บ่ได้ว่าสิพาไป
แต่ว่าสงคราม
บ่ได้ไป บ่ได้เว้าว่าสิบ่ได้พาไปสงครามนี่เลยดิ ผมเอาไปซื้ออันนั้น
ไปเบิ่งอัน
ไปว่าสิไปเอาอยู่
หาเห็ด ว่าจังซั่น บ่อนหาเห็ด ไปทางนาเขาผู้ลุงจะไล่กับว่าจังซั่น โอ้ ลุงไทยกับว่าจังซั่น
แม่นบ่ โอ้ ลืม ลืม ลืม
สงครามมันก็พุ่น
ลืม ลืม ลืม
ได้ เจ้ากันกับน้องตั้งพอปีไป โอ้ย โอ้ จักว่าเจ้าของเอากันโดนปานใดบาดนี้
มาจบโรงเรียน
เพราะว่าพอปีนี่ ก็อยู่นำกันเป็นทางการนะนะ พอปีแล้ว เออ
เพราะว่ามันรอบปีใหม่
เออ ไป เอาไปต่อ ถ่ายทุกอิหยังก่อ เขาเอิ้นอิหยังก่อ ตั้ง ถ่ายทุกจิแล้ว ลิ้นมันบ่ไป ถ่ายถูกบทบาทนะ ถ่ายถูกบทบาทอะนะ ทุกจิระ ทุกจิระเอียงก่อนจิระยาบทนะ ลิ้นมันบ่ไปนะ โอ้เจ้าบ่เหลือดอกเจ้ามันตากแดดมันได้ก็บ่ดำเนาะคอยเพียมันดำ
อ๋อว้าว ใช้ครีมเพื่อจ้างมาสนามนะ
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวหมด อาหัวเพิ่นวะ
อืม
น้องนี่บ่มีเด้อ
โอ้ยกายของอันนี้แล้ว
โอ้เดี๋ยวอยู่ข้าวออก